ขยี้อนิเมะขอเสนอตำนานเทพกู้จักรวาลตอนที่ 80 ต่อจากอนิเมะเมื่อฉินมู่ได้พบเจอคนรู้จักเขาอดไม่ได้จะรู้สึกสนิทชิดเชื้อตั้งแต่เมื่อเขายังเด็กเขาได้แต่คุกคีอยู่กับเฒ่าบอดและเฒ่าเป๋ ตั้งแต่เมื่อเขาจำความได้ เขาได้แต่เรียนรู้สิ่งต่างๆจากก้าวผู้เฒ่าแห่งหมู่บ้านคนพิการ อาจจะพูดได้ว่าเขาไม่มีเพื่อนเล่นในวัยเดียวกัน อันทำให้ชีวิตตอนนั้น เฉยชาและแห้งแล้งเป็นอย่างมาก แม้ว่าเขาจะไม่ได้ต่อสู้เพียงหนึ่งครั้งกับหลวงจีนหมิงซิน แต่พวกเขานั้นอยู่ในวัยเดียวกัน ดังนั้นการได้พบกันอีกครั้งจึงทำให้ฉินมู่รู้สึกสนิทขึ้นมา หลวงจีนหมิงซิงกล่าวสรรเสริญนามพุทธองค์เพื่อข่มความโมโห ครั้งก่อนนั้นเจ้าชนะข้าได้แต่ครั้งนี้อาจจะไม่สำเร็จหลังจากพ่ายแพ้ให้แก่เจ้าข้าก็ได้ใคร่ครวญถึงบทเรียนในคราวนั้นแก้ไขจุดอ่อนของข้าทำไมเราไม่ลองสู้กันอีกรอบดูล่ะ เจ้าเปลี่ยนแปลงพระสูตรหรือ ฉินมู่ถาม หลวงจีนหมิงซินนั้นเอ่ยด้วยความภาคภูมิใจข้าพ่ายแพ้เมื่อเจ้าโจมตีที่คอข้าครั้งนั้นดังนั้นคราวนี้ข้าจะไม่ปล่อยให้เจ้าทำเช่นนั้นได้ ฉินมู่เอ่ยว่าหลวงจีนหมิงซินเจ้าอายุเท่าไหร่เชียวเจ้าจะไปเปลี่ยนแปลงพระสูตรมหายูไรตามใจชอบได้อย่างไร โดยวิสัยทัศน์ความรู้ของเจ้าตอนนี้ ยิ่งเจ้าเปลี่ยนแปลงมากเท่าไหร่ ก็จะยิ่งเพิ่มช่องโหว่เข้าไปมากเท่านั้น แทนที่จะบูมบามเปลี่ยนแปลงมันให้ยูไรสอนเจ้าไม่ดีกว่าหรือแต่ข้าเองก็บูมบามเปลี่ยนแปลงวิชาฝึกปือไปถึงขั้นที่จำรูปเดิมไม่ได้เหมือนกันข้าเองก็ว่าเจ้าไม่ได้เหมือนกัน ชินมู่หน้าแดงด้วยความละอายเขาเองก็เปลี่ยนวิชาฝึกปือของตน วิชากายาเจ้าดินแดนสามอมตะไปมากกว่าหนึ่งครั้งถึงกับประสานคัมภีร์มารฟ้าเข้าไปด้วยแก้จุดอ่อนที่ไหล่ข้างซ้ายของตนการที่เขาพูดว่าไม่ควรเปลี่ยนแปลงวิชาเองตามใจชอบแก่หลวงจีนหมิงซินก็ไม่ต่างกับหม้อตูดดำที่ไปว่ากาน้ำเปื้อนเขม่าบางทีอีกฝ่ายอาจจะสามารถปิดจุดอ่อนที่คอได้แล้วจริงๆหลวงจีนหมิงซินก็เริ่มคันไม้คันมือถ้าอย่างนั้นเชิญเจ้ามาประทานการสั่งสอนหน่อย ฉินมู่กำลังพูดหลวงจีนเอ่ยว่าศิษย์ข้ายามุทรุนี่คือเจ้าลัทธิฉินแห่งลัทธิมารฟ้า หลวงจีนหมิงซินก็กระโดดหยงด้วยความตกใจ เจ้าไปเป็นมารเฒ่าแห่งลัทธิมารฟ้าตั้งแต่เมื่อไหร่กันฉินมู่ก็ถอนหายใจเรื่องราวมันยาวข้าไม่ได้อยากเป็นนักหรอกแต่โดนจับไปนั่งบนเก้าอี้เจ้าลัทธิโดยไร้ทางเลือก เขามองไปยังหลวงจีนเฒ่าจดจำได้ว่าคือหลวงจีนจิงหมิงหลวงจีนเฒ่าผู้นี้เป็นอาจารย์ของหมิงซินและนิสัยใจคอเขาก็เหมือนกับชื่อกอกกิ้งเป็นอย่างยิ่ง เขาได้ชี้ว่าฉินมู่เป็นเจ้าลัทธิมารฟ้า ไม่ใช่เพื่อบอกเตือนหมิงซินแต่เพื่อบอกกล่าวแก่หลวงจีนทั้งหมดในที่นี้ โดยเสียงตะโกนอันดังของเขาหลวงจีนทั้งหมดที่กำลังศึกษารูปร้อยมังกรก็มองฉินมู่กล่าวสรรเสริญนามพุทธองค์เห็นชัดว่าพวกเขาไม่อาจข่มระงับความคิดของตนที่จะปราบมารกำจัดปีศาจหลวงจีนหมิงซินเอ่ยว่าถ้าอย่างนั้นเจ้าควรรีบถอนตัวเลิกเป็นเจ้าลัทธิเพราะเจ้ากำลังจะตายที่นี่มีหลวงจีนอาวุโสมากมายที่ชิงชังความชั่วร้ายดุจศัตรูคู่อาฆาตและชมชอบการสังหารมารปีศาจ ทุกครั้งที่พวกเขาออกไปก็จะปราบมารกำราบปีศาจเพื่อสะสมบุญกุศลและเจ้าก็จะถูกสังหาร ข้าไม่ประลองกับเจ้าแล้วเจ้ารีบหนีลงเขาไปจะดีกว่า ฉินมู่ก็ส่ายหน้าขอบใจสำหรับความปรารถนาดี แต่ตอนนี้ข้าเป็นอาคันตุกะอยู่ไรเท่าเป็นศิษย์พี่ของข้าและเขากล่าวอนุญาตให้ข้าอยู่ในวัดนี้ถ้าอย่างนั้นพวกเขาจะยังมาปราบมารกำจัดปีศาจอีกไหมหมิงซินก็ลังเลนี่ข้าก็ไม่แน่ใจเหมือนกันพวกเขาน่าจะโต้วาทีกับเจ้าแนะนำให้เจ้ากลับตัวกลับใจเสียใหม่หากว่าพวกเขาเกลี้ยกล่อมเจ้าไม่สำเร็จก็คงรุมทุบตีเจ้าให้ตายฉินมู่ก็พูดไม่ออกเขาเห็นหลวงจีนจำนวนหนึ่งเดินเข้ามาหาเขาจริงๆอามิตรพุทธหลวงจีนคนหนึ่งนั้นพนมมือขึ้นมาร้ายเจ้ากล้าโต้วาทีกับข้าหรือไม่ ฉินมู่ถามว่าเจ้าไม่ยินดียินร้ายไม่หลงไหลไปกับสิ่งที่เราในโลกได้หรือยังหลวงจีนผู้นี้ก็ส่ายหน้ายังเช่นนั้นจะโต้วาทีไปเพื่ออะไร เจ้ายังไม่บรรลุธรรมด้วยซ้ำหลวงจีนปลอมครึ่งๆกลางๆอย่างเจ้ามีปัญญาแค่เอาเรื่องเล่าลือมาสร้างความเข้าใจผิดเท่านั้นถอยไปซะ หลวงจีนผู้นั้นพูดไม่ออกเหมือนถูกมัดลิ้นหลวงจีนอีกคนนั้นจึงเอ่ยว่ามารร้ายข้าจะสนทนากับเจ้าเรื่องสัจจะความเมตตาและความงามชินมู่ถามว่าเจ้าเป็นยูไรหรือ หลวงจีนก็หน้าแดงข้ายังไม่เป็นยูไร เช่นนั้นเจ้ายังไม่บรรลุคำว่าสัจจะ ชินมู่เอ่ยด้วยรอยยิ้มยูไรคือสภาวะอันจริงแท้ของสรรพสิ่งได้รับและบรรลุคำว่าสัจจะหากว่าเจ้าไม่ใช่ตัวสัจจะเองเจ้าจะพูดเรื่องสัจจะความเมตตาและความงามได้อย่างไร ถอยไปซะอย่าทำให้ตัวเองขายหน้าเลย ไว้เราค่อยสนทนาใหม่เมื่อเจ้าบรรลุถึงขั้นนั้นอย่าดันทุลังเอาสิ่งที่เจ้าทำไม่ได้มายัดเยียดให้ข้า หากว่าเจ้าอยากให้คนอื่นทำตามที่เจ้าสอนสั่งก็ต้องปฏิบัติให้ดูเป็นตัวอย่างเสียก่อนหลวงจีนนั้นจนด้วยคำพูดและอีกคนหนึ่งก็ยกมือขึ้นน้ำพุทองคำก็พวยพุ่งขึ้นมาจากพื้นดิน มีดอกบัวเบ่งบาน ในลัทธิพุทธมีความรู้แจ้ง ความตื่นและความเบิกบาน อันเป็นการตรัสรู้ขั้นสูงสุด เป็นปัญญาญาณอันสมบูรณ์ ชินมู่ถามว่าแล้วเจ้าบรรลุปัญญาญาณอันสมบูรณ์แล้วหรือยัง ถอยไปซะ หลวงจีนอีกรูปก็หัวเราะ เจ้าลัทธิมารนับว่าเป็นผู้มีวาทะอันคล่องแคล่วลื่นไหล ในเมื่อเจ้าไม่ยอมตอบคำถามของพวกข้าที่ถามถึงเนื้อหาในพระสูตร ข้าก็จะถกกับเจ้าเรื่องโลกปุถุชน ด้วยความตื่นเต้น มู่เฉินเดินไปหาหลวงจีน ไต้ซืออย่าเพิ่งพูดให้ข้าถามก่อน หากว่าทุกๆคนเข้าไปบวชในลัทธิพุทธและไม่สืบทายาทไม่แต่งงาน ไม่มีบุตร อย่างนั้นแล้วเผ่าพันธุ์มนุษย์จะไม่สูญสิ้นไปในอีก100 ปีให้หลังหรอกหรือ เผ่าพันธุ์มนุษย์มีความแค้นใดกับพวกท่าน ทำไมพวกท่านถึงหมายจะทำลายล้างเผ่าพันธุ์นี้ หลวงจีนนั้นก็ตกใจ ที่ข้าถกกับเจ้านั้นเกี่ยวกับลัทธิมารฟ้าของเจ้าที่ก่อกรรมทำเข็ญมากมาย และเวทมนต์ในลัทธิชั่วร้ายเหี้ยมโหด มันใช้ชีวิตคนเป็นๆมาฝึกปรือ ฉินมู่กลับไม่ให้เวลาเขาต่อ แล้วนั่นมาเทียบกับการทำลายล้างเผ่าพันธุ์มนุษย์อันไหนร้ายแรงมากกว่ากัน หลวงจีนผู้นั้นก็จ้องเขาแทบจะห้ามโทสะไว้ไม่อยู่ นี่มันต่างกับที่ข้าถกกับเจ้านะ ถ้าอย่างนั้นลองดูอย่างนี้ เมื่อข้าพบเจอหัวหน้าโถงลัทธิมารที่ใช้ทารกแรกคลอดมาฝึกวิทยายุทธข้าสังหารเขา แต่วันนี้ข้าเห็นวัดหนึ่งที่เชิงเขาพระสุเมนเลี้ยงสัตว์พิสดารเอาไว้ โดยผสมยาเบื่อเมาในเนื้อฉ่ำเพื่อหลอกลวงผู้คน แล้วเนื้อนั้นมันมาจากไหนล่ะ ใช่เอามาจากการพรากชีวิตหรือไม่ ข้าจัดการกับคนสารเลวในลัทธิของข้าแล้ว คราวนี้ก็ตาเจ้าไปขจัดกวาดล้างวัดนั้น สังหารหลวงจีนให้หมด หลวงจีนผู้นั้นก็โกรธ นี่มันต่างจากที่ข้าถกกับเจ้า ข้าจะถกเรื่องหลักคำสอนกับเจ้า วัดใหญ่ฟ้าคำราม มีพระสูตรมากกว่าหมื่นพระสูตร แต่ละเล่มสืบทอดต่อๆกันมาจากรุ่นสู่รุ่น อันล้วนแต่สอนให้ผู้คนเมตตา พอฉินมู่ได้ยินก็ตกใจ หากว่าลัทธิพุทธเจ้าเอาแต่ซุกความเน่าเฟะเอาไว้แทนจะเก็บกวาดให้เรียบ อีกทั้งหลวงจีนของพวกเจ้ายังไร้เมตตาธรรม จะไปสั่งสอนให้ผู้คนมีเมตตาได้อย่างไร พวกคนโง่เขลามักจะชอบสั่งสอนผู้อื่น แต่ตัวเองทำตามที่สั่งสอนไม่ได้ จริงสิ เจ้าพูดถึงหลักคำสอนใช่ไหม เช่นนั้นข้าจะคุยกับเจ้าเรื่องหลักคำสอน มรรคาแห่งนักบุญมิใช่ใดอื่น นอกจากการยังประโยชน์แก่ชีวิตคนธรรมดา ธรรมะของเจ้าใช้กับวิถีชีวิตประจำวันของคนทั่วไปได้หรือเปล่า หากว่าเจ้าใช้ไม่ได้ แล้วบันทึกไว้ในคัมภีร์จะมีประโยชน์อะไร ไร้สาระ เผามันทิ้งไม่ดีกว่าหรือ เจ้ามารร้ายหลวงจีนคนนี้โกรธจัดหมายจะขย่ำเขา เหตุผลเลวไหลคำสอนมดเท็จ เผาคัมภีร์ทำลายพุทธรูปสันดานมารเจ้าฟังลึกเกินเยียวยา ข้าจะสู้กับเจ้าให้รู้ดำรู้ดี ช้าก่อนชินมู่ยกมือ เจ้าหมายจะสังหารข้าแต่ให้ข้าถามหน่อยเถิดคัมภีร์พุทธของเจ้าอนุญาตให้เจ้าพากชีวิตงั้นหรือ หลวงจีนผู้นั้นก็ชะงัก คัมภีร์พุทธสอนให้ผู้คนมีเมตตาไม่พากชีวิตแต่ถ้ากับมารร้ายแม้แต่พุทธองค์ยังพิโรธและปราบพวกมัน ชินมู่ถามว่าต้นหญ้านับเป็นชีวิตหรือไม่ แน่อยู่แล้ว เมล็ดพันธุ์เติบโตขึ้นมาจากต้นหญ้าหลากหลายชนิดนั้นก็กลายเป็นเมล็ดพันธุ์พืชนั่นแสดงว่าเมล็ดพันธุ์พืชก็มีชีวิตเช่นนั้นทำไมเจ้าถึงกินมันเข้าไป เจ้ากินผักหญ้าสวดภาวนาสรรเสริญพุทธองค์ คิดเรื่องความเมตตา คิดเรื่องความงามคิดเรื่องสัจจะ แต่เจ้าไม่รู้เลยสักนิดว่ามีกี่ชีวิตจมเข้าไปในปากของเจ้าจากอาหารที่เจ้ากิน ยิ่งเจ้าอายุมากเท่าไหร่เจ้ายิ่งกินชีวิตเข้าไปมากเท่านั้น เจ้าเอาหน้าที่ไหนไปถกเรื่องจิตพุทธมาถกเรื่องความเมตตาเขานำเมล็ดดอกไม้ออกมาจากถุงเต่าตีและถือไว้ในมือจากนั้นใช้วิชาดินอสงไขยเสกสรร ต้นกาอ่อนก็ผุดขึ้นจากเมล็ด รากของมันแทรกซ้อนออกมาจากเปลือก หญ้าวิญญาณก็งอกสูงขึ้นในมือ ต้นไม้นี้เบาบางดอกตูมกำลังเบ่งบานสั่นไหวเล็กน้อยก่อนดอกไม้เบาบางงดงามจะแย้มกลีบ สวยไหม หลวงจีนผู้นั้นดูงมงายกับภาพที่เห็นและพยักหน้าสวยเหลือเกิน ฉินมู่ก็ยื่นดอกไม้นี้ไปยังหลวงจีนดอกไม้นี้คือเมล็ดธัญพืชที่เจ้ากินเข้าไป เมล็ดคือผลของต้นพวกมันคือชีวิตอันงดงามแต่กระนั้นเจ้าก็กินมันเข้าไปตั้งเท่าไหร่ และเจ้าจะชดใช้พวกมันเมื่อไหร่ล่ะ หากว่ามันมีจิตวิญญาณและบำเพ็ญเพียรจนกลายเป็นปีศาจเซียน พวกมันจะล่ำให้หรือไม่ที่เจ้ากินเผ่าพันธุ์พวกมันไปเป็นล้านล้านตน เจ้าเคยคิดบ้างหรือไม่ว่ามีกี่วิญญาณของดอกไม้ใบหญ้าที่วนเวียนคอยทวงแค้นรอบๆตัวเจ้า รอให้เจ้าชดใช้ชีวิตตลอดทั้งวันทั้งคืนหลวงจีนนั้นประคองดอกไม้ในสองมือขณะสีหน้าเขาหดหู่และเกิดความพ่ายแพ้เขารู้สึกว่าความงดงามของดอกไม้อันเบาบางกลับกลายเป็นเยือกเย็นชั่วร้ายทวงชีวิตเขา หลวงจีนก็นั่งขัดสมาธิดอกบัว ลงไปกับพื้นพร้อมน้ำตาไหลข้าได้กลืนกินผู้คนมากมายจากเผ่าพันธุ์ของเจ้า บาปกรรมของข้าหนักหนาสาหัสเกินกว่าจะแก้ไข ข้ายินดีจะกลายเป็นเถ้าถ่านเพื่อหล่อเลี้ยงเจ้าเมื่อเขากล่าวจบเพลิงแห่งกรรมก็ลุกวาบรอบตัวและแผดเผาร่างเขาจนสิ้นซากแต่ทว่าแม้เพลิงนั้นจะร้ายแรงขนาดเผาร่างหลวงจีนเป็นเถ้าถ่าน แต่มันไม่ทำอันตรายต่อดอกไม้งดงาม ต้นดอกไม้ร่วงกับพื้น อย่างแผ่วเบา น่าทนุถนอม เถ้าถ่านคืนสู่เถ้าถ่านธุลีคืนสู่ธุลีบำเพ็ญพุทธธรรมก็ยังคงว่างเปล่าไร้ค่ามีดีแค่ใช้เป็นปุ๋ยได้เท่านั้น ชินมูก้มลงไปกอบขี้เถ้าขึ้นมาเพื่อโอบอุ้มเมล็ดดอกไม้ หลวงจีนเจ้านั้นไร้ประโยชน์มาตลอดทั้งชีวิตแต่สุดท้ายก็มีประโยชน์หลังจากเจ้าตายไป ดอกไม้ต้นนี้จะเติบโตอย่างดีและมันจะฟูมฟักเมล็ดพันธุ์มากมายที่งอกเงยขึ้นเป็นดอกไม้อื่นอีกจำนวนมาก เจ้าในแดนใต้พิภพทราบเช่นนี้คงจะปลาบปลื้มใจไม่ใช่น้อยแม้ว่าดอกไม้จะไม่ใช่ผู้คนสามัญธรรมดาแต่เมื่อใช้เถ้าถ่านของเจ้าเป็นปุ๋ยหล่อเลี้ยง เจ้าก็นับได้ว่าสำเร็จการอย่างประโยชน์ให้แก่คนทั่วไป ยอดเยี่ยมจริงๆเจ้ากับข้าอยู่ในมรรคาเต๋าเดียวกัน เขาลุกขึ้นยืนมองโดยรอบเขายังเป็นเด็กหนุ่มแต่มีบรรยากาศอันน่าเกรงขามของเจ้าลัทธิ ใต้ซือท่านใดอยากจะมาถกกับข้าอีกบ้างรอบข้างตกอยู่ในความเงียบ ฉินมู่มองไปยังหลวงจีนที่มีท่าทีขึงขังจริงจังผู้หนึ่งแต่อีกฝ่ายก็รีบหลบไม่กล้าประจันหน้าเท่ามาและเท่าบอซึ่งยืนอยู่ไกลๆสนทนากับเหล่าหลวงจีนเฒ่าเมื่อพวกเขาเห็นสิ่งที่เกิดขึ้นเฒ่าบอดก็ยิ้มหากมู่เอ๋อยังอยู่ในวัดใหญ่ฟ้าคำรามและหลวงจีนพวกนี้ไม่ลงมือสังหารเขาให้พ้น รับรองว่าเพียงแค่ไม่กี่วันหลวงจีนครึ่งวัดคงสึกไปเป็นฆราวาสอีกครึ่งหนึ่งก็จะถูกมารเข้าสิงส่วนพวกที่ไม่เป็นอะไรเลยก็คงเป็นพระปลอมเขานี่มันนับว่ามีฝีมือเหนือล้ำกว่ายายเฒ่าซีมากนักทันใดหลวงจีนคนหนึ่งตะโกนขึ้นเขาคือมารเขาคือมารฟ้าล่อหลอกทุกๆคนด้วยถ้อยคำอันชั่วร้าย หลวงจีนอีกคนก็ตะโกนว่าเขาใช้ถ้อยคำมารร้ายเพื่อสังหารศิษย์พี่สินคง พวกเราปล่อยให้มารมีชีวิตรอดต่อไปไม่ได้ฆ่าเขาเร็วเข้ากำจัดมารร้ายออกไปทันใดนั้นทุกคนก็โกรธเกรี้ยวและตะโกนขึ้นมาหมายจะกำราบฉินมู่ ในตอนนั้นเองเด็กหนุ่มก็หัวเราะด้วยความร่าเริงใจ เสียงของเขาดังขึ้นและดังขึ้นความโกลาหลโดยรอบค่อยๆสงบเสียงหัวเราะเขายังคงดังมากขึ้น เมื่อเสียงหัวเราะหยุดฉินมู่ก็เอ่ยว่าพวกเจ้าอยากโต้วาทีข้าก็โต้วาทีกับพวกเจ้า เมื่อพวกเจ้าอยากถกเรื่องหลักคำสั่งสอนของสำนักข้าก็ตกลงจะถกเรื่องหลักคำสั่งสอนของสำนัก แต่เมื่อพวกเจ้าเอาชนะข้าไม่ได้พวกเจ้าก็พูดเรื่องการพรากชีวิต ข้าก็ไม่ขัดข้องพูดเรื่องการพรากชีวิตก็พูดเรื่องการพรากชีวิตถึงขั้นนั้นพวกเจ้ายังทำไม่สำเร็จและกลายเป็นอยากสังหารข้าแทน พวกเจ้าฝึกพุทธธรรมท่องพระสูตรไปเพื่ออะไร ถอยไปซะไปสึกเป็นฆราวาสเสียเถิด หลวงจีนบางคนฟังแล้วก็เหม่อลอย สักพักหนึ่งหลวงจีนบางคนก็ถอนหายใจหันหลังกลับไปเก็บข้าวของเพื่อลงจากเขา หลวงจีนที่เหลือยังไม่ถอยออกยืนอยู่ตรงนั้น ฉินมู่ส่ายหน้าถึงอย่างไรก็ต้องจบลงด้วยการต่อสู้อยู่ดีสินะถ้าเป็นอย่างนั้นจะตีปากอวดความดักดานของตนไปก่อนทำไม เขามองโดยรอบดวงตาก็เริ่มมีสายฟ้า ใครจะใส่หัวเข้ามาตายก่อนล่ะโอเคเจอกันนะคลิปหน้าบ๊ายบายไปแล้วเด้อ